โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รู้ที่ท่านนี้ครับอยู่ผมเป็นคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะครับ ครับก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็มากับเจ้ารถ iX นะครับผมก็จะมาแจกสูตรจูนเจ้ารถคันนี้นะครับผมโดยที่เป็นกล่องจูนใหม่นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมก่อนจะไปก็ฝากกันเริ่มกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำรถอะไรก็ขอมาได้นะครับผมไปดูกันไปก็นะครับเจ้ารถ iX คันนี้นะครับผมเป็นรถที่ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเลยแหละดูเดี๋ยวดูจากสภาพการขับนะครับการซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยดีมาก ดูดิ มาเฟี้ยวเลยดูดิ เฟี้ยวจัดอะ การเข้าโค้งเนี่ยค่อนข้างคมมากเลยนะดู ดู โอ้ยไอ้เหี้ยเราใครวะเนี่ยจอดตรงนี้โอ้ย ไป ดีมาก รีบบอกนะครับทุกคนรถคันนี้นะครับเป็นรถที่เข้าโค้งแบบค่อนข้างแบบกดคือแบบเข้าได้เลยนะดูดิ แค่เราผ่อนคันเร่งเฉยๆแล้วก็เข้าได้แล้วอ่ะแบบดีมากนะ เดี๋ยว ดูอันนี้ผมผ่อนคันเร่งนะ เข้าได้เลยดูดิ ดีมากอ่ะแต่บางโค้งก็ต้องเบรกนะครับแต่โค้งนี้อาจจะไม่ต้องก็ได้นะดูนี่ ไอ้โค้งนี้ เหมือนกันได้เหมือนกันเลย โค้งนี้อาจจะต้องกดเบรกทีนึงครับแล้วก็ถึงจะเข้าได้เนาะ เดี๋ยว ดู ดีมากแล้วพุ่งมากอ่ะพุ่งจัดอ่ะ ดูดิ พุ่งจัดอ่ะดีมากอ่ะแล้วค่อนข้างดีอ่ะดูดิ ดูดิ เฟี้ยวว่ะ ดีเกินปุยมุ้ยอ่ะดูดิ โอ้ย เฮ้ยดีไหม ดูดิ เข้าโค้งแบบค่อนข้างดีมากเลยนะเห็นไหม รถคันนี้แบบว่า อาจจะมีข้อเสียเรื่องที่แบบว่า อาจจะสะบัดได้นะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม ถ้าเข้าโค้งแรงนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับสำหรับผมผมคิดว่า ผมรับได้ เฮ้ย ดูดิ ก็ดีนะคนดูลงเลี้ยวหนึบมากอ่ะดูจากที่คนดูลองเห็นดูก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันดีขนาดไหนเนาะ ดู จริงๆแล้วสมมุติถ้าไปลงเมือง roleplay ใช่ไหมครับอาจจะไม่ได้ขนาดนี้ครับค่า point อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับผมสมมุติที่ใครอยู่ลาซิตี้ใช่ไหมเมืองที่ผมประจำอยู่อ่ะอาจจะค่าจะน้อยกว่านี้ครับถ้าวันไหนผมมีโอกาสได้จูนรถคันนี้นะครับผมจะมาทำให้ดูแล้วกันเนาะ รถคันนี้มันเป็นประมาณไหนเนาะก็ล่าสุดผมก็จูนในเมืองลาซิตี้ไปก็จูนพอร์ตไปนะครับคันนึงนะครับก็ค่อนข้างดีนะ ลองไปแล้วแต่ค่ายึดเกาะผมให้น้อยมากอะ พอยก็ให้น้อยมากเหมือนกัน ก็ดูนะครับผมมา ก็จะเห็นแล้วเรื่องวงเลี้ยวนะดีมากเลยดิ ดูดิ เฟี้ยวจัดอ่ะ โอ้ยไอ้ฉัน เกินปุยมุ้ย <laughs> ดู แรงมากอ่ะ แรงจัดอ่ะชอบเลยอ่ะ ทรงก็สวยด้วยนะดูดิแล้วทรงสวยอ่ะกระโปรงหน้าหายไป ไปเลยนะครับเดี๋ยวเอากระโปรงหน้ารถกลับมาแป๊บนึงนะ ก็นะครับทุกคนครับเราก็จะมาลองความเร็วสูงสุดกันนะครับผมของรถ RSX คันนี้นะครับผม รถที่ค่อนข้างสวยมากมากเลยอ่ะ ไปดูกัน ดูโหความเร็วขึ้นไวจัด จะ200แล้วโอ้โห220โห แรงจัด ดู ดิ280อ่ะเฮ้ย ดูดิ ดู เชี่ย ว่าจัด270แล้วเนี่ยอุ้ยแหลกเลยอ่ะโอ้รถแรกจนแรก ดูดิ330ดูดิ ว่าจัดอ่ะ เฟี้ยวเลยอ่ะชอบเลยอ่ะเท่อ่ะ เท่ท่าแรงเลยอ่ะดูดิ มา เว้ย ไอ้ ไป แรงจัดไป ผมก็น่าจะมีประมาณนี้ครับคนดูเดี๋ยวเรามาลองดูสูตรนี่นะครับสูตรที่ผมใช้จูนก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับกล่องจูนใหม่เนาะคนที่อยากได้ก็ นี่เลยครับสูตรนี้เลย เอาไปใช้ได้เลยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you บ๊ายบายครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย